อัปเดตร้านชามั้ยล่าสุดค่ะทุกคนนี่รถดินมาไถแล้วตรงนี้ เพราะว่าเราจะจัดสวนปูหญ้าแล้วก็ปูหินใช่ไหมเธอ ปูหญ้าปูหินตรงนี้นะอุ้ย
ใช่ ไปทางไหนนะ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแท่นพ่วงข้างเราเร็วเวลาจำกัด
เฮ้ยขึ้นเลยไง
ลูกค้าเต็มร้าน แล้วก็นี่ตรงนี้ปูหญ้าทำหินตรงนี้สวยแน่นอนแล้วก็จะมีละอองน้ำแบบโปรยปลายลงมา
ใช่เป็นหมอกเขาเรียกหมอกวะเออใช่
แบบว่าเป็นหมอกเป็นหมอกน้ำใช่ปะ เย็นฉ่ำตรงนี้ถ้าลูกค้ามานั่งถ่ายรูปมานั่งกินกาแฟตรงนี้นะเย็นสบายแน่นอนมีหญ้าปูนี่ไงพี่เขาเกตดินแล้วเรียบร้อย
แล้วก็มีสวนหญ้า อ่า
แล้วก็อัปเดตภายในอาคารล่าสุดเลยทุกคนไปดูกัน เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ นำเสนอจัดโคมและเรียบร้อยนี่โคมไฟแล้วก็ติดพัดลมพัดลมเต็มร้านถึงเราไม่ได้ติดแอร์นะแต่เราจะทำความเย็นให้เย็นฉ่ำเหมือนเดิมเลยเพราะว่ามีพัดลมหลายตัวแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ใช่ไหม จะมีทีวีแบบเปิดริวทัศน์ระหว่างตั้งแต่ชามั้ยเริ่มต้นตั้งแต่1 ปีที่แล้วจนถึงปีที่8ปีนี้โหโคตรสุดจัดอะ
อืม คุณนกยุงโคตรสวย
นำเสนอนกยุงสวยมากตอนความแรกเป็นโคมเนาะแล้วก็ไฟมันร่วงแตก
มีตัวเดียวด้วยไม่มีตัวอื่น
ตัวเดียวตัวสุดท้ายหนึ่งเดียวในโลกเฮ้ยว่าไปเรื่อยค่ะนู่นเขาเริ่มติดพัดลมกันแล้วใกล้เสร็จแล้วค่ะเหลือขัดพื้นแล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อน้ำพุ
ใช่
เดี๋ยวช่างติมาทำต่อตอนนี้ช่างติกำลังทำ
โต๊ะ
อะไรเคาน์เตอร์เราเคาน์เตอร์จะอยู่ตรงนี้เคาน์เตอร์ทำโต๊ะทำเก้าอี้นั่งจะช้าหน่อยนะส่วนนี้เพราะว่าเราทำเป็นสไตล์อะไรเธอ
อิตาลี
อิตาลีทั้งภายในอาคารเลยหรูหรา
ทั้งร้านเลย
academy แน่นอนเขาบอก
แต่ขายราคา
20 บาทเหมือนเดิมค่ะใครอยากกินสาขาต้นตำรับ20
<laughs>
บาทเราแวะมาที่นี่เลยแต่ใครที่แบบอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาก็อุดหนุนตัวแทนเราได้เหมือนเดิมเลยเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย
ใช่ แวะมาเที่ยวมาถ่ายรูปกันหน้าร้าน
นี่เลย โอ้นี่ไงเขาติดโคมแล้วนี่เธอดู
เฮ้ย
ข้างๆเอ้ยเมื่อกี้เห็นไหมเห็นโคมข้างๆไหมเห็นไปแล้วเนาะเราติดโคมข้างๆเรียบร้อยเอายังเหรอ
น่าจะยัง ดูฝั่งนี้ก็ได้ระเบียงระเบียง
เดี๋ยวนี่
นี่โค้งระเบียง
นี่ไงฝั่งนู้นก็จะเหมือนตรงนี้เลย
โหกว่าจะเลือกได้อะเป็นชั่วโมง
นี่โคม แค่โคมอันนี้นะน้องอ่ะน้องแบบว่ากว่าจะได้มาโอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็นี่ไงจิ้มไม่ได้นะไฟดูด
<laughs> ใช่
<laughs> เป็นที่เสียบปลั๊ก
มีเสียบ ชาร์จแบต
จ้าเลยเตรียมสายชาร์จแบตมาเลยนะจะมานั่งเล่นร้านเรา
<laughs> เออ
ติดพัดลมให้ด้วยเย็นฉ่ำแน่นอนไม่ต้องกลัวค่ะฝากด้วยนะทุกคนร้านชามั้ยกำแพงเพชรแต่งร้านหรูหราราคาหลักล้านขนาดนี้แต่ขายแก้วละ
เออ 20
ไข่มุกฟรีเหมือนเดิมค่ะไป ยาฮู
<laughs>